โอ้ ไป สวัสดีครับเฮียตีรีวิวอยู่กับรถ
สวัสดีครับ
6 คัน sport full fairing เพียงหนึ่งเดียว
ครับ
naked อีก 4 คัน
และเรียกว่าคันนู้นจะเป็นทรงอะไรดีล่ะ
เขาเรียกว่า classic retro
คลาสสิกเรโทร
นะเป็น Street Twin Triumph คันแรกก่อนเลยดีกว่าเพื่อนๆ คันนี้คือ Honda CBR 650R ปี 2018 เฮ้ย
ครับ
นี่ได้เป็นสีโฉมใหม่เลยนะ
ครับ
เจ้าของเบิก fairing พร้อมถังน้ำมันใหม่ทุกชิ้นจากศูนย์
ใช่
สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยท่อแต่งมีแล้ว1ใบลั่นๆแน่นอน
โอ้โห
นะไม่ 23,000 โลเท่านั้น
23,000 โล
สภาพแบบนี้ครับเพื่อนๆสวยๆแบบนี้ 199,000 พอ
199,000 พอครับ
คันต่อมา Yamaha MT-09 Dark Side of Japan
Dark Side of Japan
นะ โอ้โหมันเป็นรถที่เขาเรียกว่าพออยู่ในคราบที่เป็นสีดำเนี่ยมันถือว่าสวยเลยแล้วเจ้าของตั้งใจที่จะทำสติกเกอร์สีทองพร้อม นี่
ขอบล้อ
ล้อสีทองด้วยมันทำให้โดดเด่นเข้าไปอีกมือเบรกมือคลัตช์แต่งมีแล้วนะยางหน้าหลังใหม่ท่อ slip-on ปลายลีโอวินครอบเครื่องมีเรียบร้อยแล้วลั่นๆแน่นอน
เบาะนุ่มๆครับ
นะ เบาะเสริมเจลด้วยไม่ 16,000 โลเท่านั้น
16,000 โล โอ้ยวิ่ง
นี่ เวลาเข้าด่านเราใช้เสียงนี้แต่เวลา เราจะแซดเราเพียงกดปุ่มนี้เท่านั้น โว้ ไปนี่ ปุ่มนี้ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้เลยเบา ลั่น คันนี้ปี 2021 เอาไปแค่นี้พอ 239,000 เท่านั้น
239,000 เท่านั้น
และที่ขาดไม่ได้เลยต้อง Kawasaki Z800 มีเท่าไหร่ก็หมดหาเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะเป็นรถเขาเรียกว่ายอดฮิตรถกระแสรถตลาดนะแล้วสภาพเลี่ยมๆแบบนี้ท่อแท้
ครับ
Akrapovic แบบนี้กันสะบัด Hyper Pro แบบนี้ด้วย และนี่ 2,600 โลเท่านั้นไม่ใช่ 20,000 2,600 โลเท่านั้นรถโคตรกริป
2,600 โล กริบมากครับ
ไปอยู่ที่ไหนมา
ใช่
ไปอยู่ที่ไหนขวัญใจพี่หลวง
โอ้แม่พุ่มพวงจะลืมพี่หลวงแล้วไหม
โอ้โหเสียงท่อแท้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันนุ่มมาก
เรียกว่าทุกการขับขี่คุณเนี่ย จะมันกับมันมากสำหรับท่อแท้เนี่ย
ทำไม
torque แรงบิดมาเต็ม
เพิ่มแรงม้าได้
เพิ่มแรงม้าได้ด้วย
สำหรับคันนี้สภาพเลี่ยมๆไมล์ 2,000 กว่าโลเท่านั้นเอาไปแค่นี้พอ 149,000 พอ
149,000 พอ
คันต่อมา Suzuki GSX 750 ปี 2018 และ 19 สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลยครับ
นะสวยเหมือนกันเลยไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครอบถังก็มีเหมือนกันคันปี 19 มีกันสะบัด YSS
ครับ
นะส่วนคันนี้ปี 18 จะเป็นท่อ
ท่อแอโร่
ปลายทรงแอโร่ส่วนคันนี้ปี 19 จะเป็นท่อทรงเขาเรียกว่าปลายกลวยปากตัดนะ จะเป็นที่ไหนไม่ได้ นะ ใหม่ซาฟารี
ไม่ซาฟารีนี่เอง
โอ้โห กริปทั้งคู่นะคันนี้ไม่มี quick shifter ปี 19 เอ้ามี quick shifter มาให้ด้วย
ตัวนี้มี quick shifter ให้ด้วยครับ
ยางหน้าหลังใช้ได้เหลือๆใหม่ๆทั้งคู่นะอ่ะปี 18 มาอยู่ที่
ปึ๊บปึ๊บ
21,000 โล
21,000 โล
โอ้โหแล้วเสียงมันค่อนข้างที่จะ ติดมือแน่นอน เป็นไง บิดทีไรก็ติดมือบิดทีไรก็ติดมือ
ก็ เอาเรื่อง
สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอน้องๆ 159,000 เท่านั้น
159,000 เท่านั้น
และปี 19 ไมล์คันนี้อยู่ที่
อยู่ที่
14,000 โล
14,000 โล
โอ้โห เฮ้ยได้ปั๊มบนใหญ่ด้วยเด็
ใช่
นิชชินเบิ่มๆเลยเนี่ย
นี่
เฮ้ยคันนี้ลั่นเลย
ท่อร้านพี่ใหม่นะเนี่ย
นี่คุณดูที่มือผมคุณดูที่มือผม โคตรติดมือ
นี่ท่อร้านพี่ใหม่นะครับผม
โคตรติดมือนะสภาพแบบนี้มี quick shifter ด้วยเอาไปใช้ยาวๆเลย 179,000 พอ
179,000 พอ
และคันสุดท้ายรุ่นนี้ไม่ค่อยได้นำเข้ามาแล้วนะเขาเรียกว่าเป็น Triumph Street Twin
ครับ
900 cc ปี 2018 สีขาวมุกมาพร้อมชิวหน้าทรงสูงซึ่งทำให้การขับขี่เนี่ยไม่ต้องโต้ลมจนมากเกินไป
ใช่ครับ ครับไม่เหนื่อย
และ crash bar และมี
ขี่ไม่เหนื่อย ท่ออีก
crash bar เรียบร้อยแล้วท่อเป็นท่อตรงรุ่น Triumph X Van and High โอ้โหเป็นท่อคู่ด้วย
โอ้โห แวนไฮนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับดังในพวกฮาร์เลย์
นะ โอ้โห แน่นอนไมล์
ดังในพวกฮาร์เลย์
27,000 โล
โอ้
แล้วเสียงมันกระแทกมันดุดันเร้าใจแค่ไหน สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ
เท่าไหร่ดีครับ
เอาไปแค่นี้พอ
70,000
179,000 เท่านั้น
179,000 นั้น
สนใจติดต่อได้ที่เบอร์
062-835-2742
สโลแกนของเรา รถเรานี่ไม่อยู่นานอยู่แล้วความไวเป็นของ
ปีศาจ
ความฉลาดเป็นของ
ซามูไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ